ฉันจะเสกลาหมนให้สะกดมนปลายรักกูหลงกูเอาแต่พัมเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกขาถตายรักเพียงแต่กลัวมันลึกึกย์เกย์เกยขอเธออย่าไปหลงรักใครรักตกูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทําอะไรก็นึกถึงแต่กูฉันจะเสกลาหมนให้สะกดมนปลายรักกูหลงกูเอาแต่พัมเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกขาถ้ายรักเพียงแต่กลัวมันลึกกย์ ขอใ้เธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กูนึกถึงแต่กูรักกูหลงกูโอมเพี้ยงอยากจะมาแค่ซ่องอาแลเห็นตหน้าฉันคนเดียวโอมเพียงยังได้ยิ้มนบนฟ้ามือแค่เสียงเดียวให้เธอรักให้เธอหลงให้เธอมีแค่ฉันคนเดียวกลักจนหัวใจเป็นหุยพง